อาหารคลีนทำเองทำง่ายใน ยี่สิบ นาที มือใหม่ก็ทำได้ เซฟเก็บเลย วันนี้เราจะทำสองอย่างด้วยกัน ก็คือไข่เจียวหัวหอม กับอกไก่บดผัดผักกาดขาว ไข่เจียวเราใช้ไข่สามฟอง เบอร์หนึ่งจ้า อันนี้คือเรากินไข่แดงด้วยนะ เราเห็นหลายคนบอกว่าห้ามกินไข่แดงเยอะ เอาจริงๆ บางทีเราก็แอบงงนะว่าทำไมถึงห้าม ไข่แดงเป็นไขมันดี แต่ก็ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม ไม่กินเยอะเกินไปแล้วก็ไม่กินน้อยเกินไป นี่เลยจ้า หน้าตาไข่เจียวหัวหอม มันก็ดูโอเคทำง่ายอยู่นะ ส่วนเมนูถัดมาเราใช้เป็นอกไก่บดกับผักกาดขาว เธอแต่วันนี้มีเซอร์ไพรส์ฉันเจอเจ้าหนอนน้อยดีนะที่เห็นก่อนก็เลยจับนางไปทิ้งที่ถังขยะเรียบร้อย เวลาเราผัดไก่เราจะผัดด้วยน้ำเปล่า แต่การปรุงก็คือปรุงปกติเลย แค่ไม่ใส่น้ำตาลกับผงชูรส หลักๆก็จะใช้ซอสเห็ดหอม หรือซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว น้ำปลา พริกไทย สารให้ความหวาน นี่จ้า หน้าตาเมนูของวันนี้ ปกติทุกคนทำเมนูไหนกัน คอมเมนต์บอกหน่อย